ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตอบคำถามหุ้นนะคะพูดคุยกันค่ะกับคุณถนอมศักดิ์สารชัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้ค่ะพี่หนอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ก่อนที่เราจะไปดูกันที่ภาพรวมการลงทุนนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้เลือกหุ้นโดยที่มีปันผลสูงๆวันนี้ก้าวทันตลาดทุนช่วงตอบคำถามหุ้นก็เลยหยิบเอาธีม Invest Now ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นปันผลสูงมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในภาพรวมแล้วนะคะบริษัทจดทะเบียนตอนนี้คุณผู้ชมเห็นว่ากำลังมีการทยอยประกาศผลการดำเนินงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมๆกับการประกาศปันผลด้วยนะคะบ้างมากบ้างน้อยบ้างนะคะขึ้นอยู่กับตัวเลขของผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาด้วยแต่ในภาวะปัจจุบันค่ะก็คงต้องมาลุ้นกันนะคะว่าหุ้น High Dividend Yield นั้นจะสามารถช่วยสนับสนุนทิศทางตลาดในภาพรวมได้หรือไม่แล้วก็อย่างไรด้วยนะคะแต่ว่าอย่างน้อยค่ะหุ้นที่มีอัตราจ่ายปันผลสูงก็จะก็มักนะคะจะเป็นหุ้นที่ปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาดถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมาส่วนทางก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเนื่องจาก Dividend Yield จะเป็นตัวที่ช่วยพยุงราคาเอาไว้ ถามว่าแล้วถ้าเกิดใครอยากจะหาหุ้นปันผลที่น่าสนใจเพื่อเก็บเข้าพอร์ตนะคะหนึ่งในดัชนีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีอยู่ในปัจจุบันก็คือดัชนี Set High Dividend สามสิบ นะคะหรือว่า Set เอช ดี นั่นเองที่ตลาดหลักทรัพย์นั้นจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการสะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นที่มีมูลค่าตามตลาดสูงนะคะมีสภาพคล่องสูงหรือที่เรียกว่าอยู่ในเซ็ตร้อยด้วยแล้วก็ยังมีอัตราจ่ายปันผลตอบแทนสูงอย่างสม่ำเสมอ มาดูกันที่ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะหุ้นในกลุ่มของ Set เอช ดี นั้นมีอัตราการจ่ายปันผลเฉลี่ยถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยภาพรวมของเซ็ตนะคะปรากฏว่าอยู่ที่ สี่ เอ่อ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ขณะที่พันธบัตรรัฐบาลชนิดอายุ หนึ่ง ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาดูกันที่สถิติย้อนหลัง ห้า ปีกันบ้างนะคะ อัตราปันผลของหุ้นปรากฏว่าสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลชนิดอายุ หนึ่ง ปีอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่หากนับเฉพาะ เซ็ต เอช ดี นะคะสูงกว่ามากถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน คราวนี้นะคะคุณผู้ชมเราลองมาอัปเดตหุ้นที่อยู่ในดัชนี Set High Dividend สามสิบ Index กันบ้างนะคะว่าหุ้นตัวไหนจ่ายปันผลมากน้อยแค่ไหนกันบ้าง มีตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะคะถ้าดูจากหน้าจอคุณผู้ชมเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นอมตะ เอ พี บี บี แอล นะคะปรากฏว่าตัวของ เอ พี ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นละกันจ่ายปันผล Dividend Yield นะคะ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเทียบกับราคาปิดณวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ดูกันต่อ หน้านี้นะคะจะเป็นให้คุณผู้ชมดูตัวที่จ่ายปันผลสูงสุดแล้วกันนะคะอย่างตัวของ ฮาน่า เองก็จ่ายปันผลถึง หกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้าถัดไปนะคะ ตัวที่จ่ายปันผลสูงสุดก็มีตัวของ Land and House นะคะ จ่ายปันผลที่ เจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ คุณผู้ชมตัวที่จ่ายปันผลสูงๆอีกก็ยังมีอย่างปูนซีเมนต์นครหลวงนะคะ หรือว่าปูนกลางนั่นเองจ่ายปันผล ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และเพจสุดท้ายที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ หุ้นของแสนสิริจ่ายปันผล เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับการจ่ายปันผลที่อยู่ในระดับที่สูงเมื่อเทียบกับราคาปิดณวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันกับพี่หนอมต่อดีกว่าว่าเมื่อเราเห็นตัว Dividend Yield ที่อยู่ในระดับสูงแล้วก็จริง แต่ว่าเราจะมีกลยุทธ์ในการเลือกลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ ดูแค่ Dividend Yield อย่างเดียวพอไหม ต้องดูอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วถ้าถามว่า dividend yield เนี่ยถ้าตามเขาเรียกว่าการคำนวณก็คือเอา dividend หารด้วยราคาปิด
ค่ะ
คำถามว่า dividend yield แต่ละช่วงจะไม่เท่ากันเพราะราคาตลาดมันจะเปลี่ยนตลอด ช่วงที่ผ่านมา dividend yield ค่อนข้างสูงเพราะราคาหุ้นของเราลงมาแรง ขณะที่บริษัทยังคงจ่ายปันผลในระดับเดิมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวของ dividend yield ตอนนี้ถือว่าน่าจูงใจ แต่สำหรับที่เป็นนักกลยุทธ์หรือว่าในเรื่องของกองทุนทั้งหลายเนี่ยถามว่าเขาดูแค่ dividend yield อย่างเดียวหรือเปล่าก็คงจะไม่นะครับ สิ่งที่ผมดูนะครับตามมาก็คือว่าจะดู อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี ก็คือ Return on Equity หรือผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นนะครับ อาร์ โอ อี ยิ่งสูงก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องของการลงทุน เพราะเชื่อว่าความสามารถในการทำกำไรที่เราจะกลับได้กลับคืนมามันมีค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน ตัวอีกอันหนึ่งที่เราดูถ้ามองเฉพาะระยะสั้นนะครับก็คงจะมองในเรื่องเกี่ยวกับ earning per share growth ก็พูดง่ายๆว่ากำไรต่อหุ้นปีนี้จะเติบโตในอัตราที่สูงมากหรือน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าเรามี combination ของการเลือกนะครับก็คือ dividend yield คัดมาอาจจะ yield มากกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ด้วย อาร์ โอ อี ที่อัตราผลตอบแทนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว growth ก็มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มี upside มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันในเชิงของ target price เนี่ยผมเชื่อว่าเราไปลองสกรีนดูลองทำที่บ้านดูก็ได้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่ามีหุ้นหลายตัวปรากฏว่าน่าสนใจมาก ซึ่งในเรื่องของการคัดเลือกหุ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องกลับมาที่เราอีกแล้วก็คือว่า หุ้นที่เราชอบมันก็จะแบ่งเป็นหุ้นตัวเล็กกับตัวใหญ่
ค่ะ
หุ้นตัวใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอิงกับตัวของ fund flow หรือว่าตัวของเขาเรียกว่าเม็ดเงินต่างชาติ แล้วก็เม็ดเงินลงทุนสถาบันผมยกตัวอย่างหุ้นที่น่าสนใจแบบที่คัดมาเนี่ยตัวหนึ่งก็คือ พี ที ที จี ซี เช่นเดียวกัน
ค่ะ
พี ที ที จี ซี เนี่ยมี dividend yield นะครับถ้ามองในเชิงของผลตอบแทน ปีนี้ก็ประมาณ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะสูง ตัว อาร์ โอ อี growth เนี่ยเราคิดว่าปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดหก ขณะที่ในเชิงของ อี พี เอส growth ปีนี้คาดว่าจะโตประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นหุ้นที่ที่น่าสนใจมาก ตัวราคาถ้าเทียบกับพื้นฐานเนี่ยในเชิงที่เราทำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ก็มี upside มากกว่า ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหุ้นประเภทนี้เป็นหุ้นที่นอกเหนือจากปันผลแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวเสริม แล้วก็อาจจะเป็นหุ้น ที่ทำเป็น portfolio ของเราในเรื่องของการลงทุนนะครับว่าหุ้นตัวไหนบ้างที่จะเข้ามาอยู่ใน Universe หรือว่าในเรื่องของครอบครองของเราแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกกันอีกทีว่าใน Universe นี้เราอาจจะชอบตัวนี้เราอาจจะชอบตัวนี้
ค่ะ
นั่นเป็นธีมที่ที่เราต้องพิจารณาต่อไปครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าในส่วนของ Invest Now ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เลือกหุ้นถูกตัวลงทุนถูกเวลากับธีมการเลือกหุ้นปันผลสูง ได้ตัว Dividend Yield มาแล้ว จริงๆแล้วอาจจะไม่ไม่ได้อยู่ใน criteria ที่เป็น criteria แรก ๆ ที่จะต้องเลือกสูงอย่างเดียว
ครับ
พี่หนอมบอกว่าจริงๆ ขอแค่ สามจุดห้า บวก
ครับ
ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือก
ดีกว่าฝากแบงค์แน่นอนครับ
<laughs> ดีกว่าฝากแบงค์นะคะ แล้วขอเสริมก็คือขอ อาร์ โอ อี ด้วย สิบ บวก
ครับ
แล้วก็ตัวของ อี พี เอส สิบ บวกด้วยเหมือนกัน
ฮะเพราะมันจะได้ทั้งระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นเช่นเดียวกัน
นะคะ ก็มีการยกตัวอย่างมา หนึ่ง ตัวก็คือ พี ที ที จี ซี นะคะ ตัวของ Dividend Yield ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดเก้า อาร์ โอ อี สิบสองจุดหก แล้วก็ อี พี เอส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้เป็นหนึ่งตัวให้คุณผู้ชมนำไปลองปรับดูนะคะ ลองเลือกดูว่าจะกลั่นกรองออกมาแล้วจะเป็นตัวที่สามารถที่จะเลือกลงทุนในธีมของหุ้นปันผลสูงได้หรือเปล่า คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลของ Invest Now ออนไลน์นะคะ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ slash your first stock นักธุรกิจหุ้นวางแผนเลือกหุ้นลงทุนคุณภาพกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้เรากลับมาตามกันต่อนะคะ กับภาพรวมเรื่องของการลงทุน เมื่อสักครู่พี่หนอพูดถึง พี ที ที จี ซี แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
ครับ
มาดูกันที่ภาพรวมก่อนตอนนี้นะคะ เราเห็นว่าสัญญาณที่จะส่งผ่านมายังตลาดหุ้นไทยดู